โรคหอบหืดหรือโรคหลอดลมอักเสบจากภูมิแพ้แอสมาเป็นโรคที่พบได้บ่อยในคนไทย พบได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ โรคนี้ได้เพิ่มสูงขึ้น และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โรคนี้เกิดจากเยื่อบุหลอดลมที่มีความไวผิดปกติทำให้เกิดอาการไอ หอบเหนื่อย หายใจแน่นขัด เจ็บหน้าอก หายใจมีเสียงหวีด หายใจลำบากหรือหายใจเร็ว โดยเฉพาะตอนกลางคืน ตอนเช้ามืด ขณะออกกำลังกาย ขณะเป็นไข้หวัด เชื่อว่าสาเหตุมาจากปัจจัยทางพันธุกรรมและสิ่งแวดล้อม
สำหรับโรคหอบหืดในความหมายของชาวบ้านนะครับ แล้วก็สำหรับโรคหืดเนี่ยเป็นภาษาทางการแพทย์ หรือฝรั่งเรียกว่าเป็นแอสมานะครับ จริงๆ2โรคเนี่ยเป็นโรคเดียวกัน แต่ผู้ป่วยที่เป็นโรคหืดบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีอาการหอบ อาจจะมาด้วยอาการไอเรื้อรังอย่างเดียวได้สำหรับการรักษาโรคหืดนะครับ ประกอบไปด้วย2ส่วน ก็คือการรักษาที่สำคัญคือการรักษาโดยการใช้ยา ซึ่งประกอบไปด้วยที่สำคัญคือยาสูดพ่นนะครับ ซึ่งเป็นยา ลดการอักเสบของหลอดลมกลุ่มสเตียรอยด์และยาขยายหลอดลมนะครับชนิดสูดเพื่อบรรเทาอาการ หืดนะครับ แล้วก็การรักษาโดยการที่ไม่ใช้ยาตัวอย่างเช่นการหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้นะครับ เพราะว่าผู้ป่วยหืดส่วนหนึ่งก็มี ความสัมพันธ์กับโรคภูมิแพ้ด้วยครับ
ยาที่ใช้รักษาหอบหืดแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ 1. Long Term Control Medication หรือที่เรียกว่า Controller เป็นยาที่ป้องกันอาการหอบหืด เป็นยาที่ควบคุมโรคระยะยาว หรือที่ใช้รักษาโรค เป็นยาที่ต้องได้รับทุกวันเพื่อลดอาการอักเสบของผนังหลอดลม 2. Quick Relief Medication หรือที่เรียกว่า Reliever คือยาที่บรรเทาอาการหอบ ยาบรรเทาอาการเมื่อมีอาการหอบ แน่นหน้าอก ไอ หายใจเสียงดังหวีด ผู้ป่วยควรได้รับยากลุ่มที่ควบคุมโรคในระยะยาว เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการหอบ
จริงๆเป็นที่ทราบกันดีว่าผู้ป่วยโรคหืดนะครับ ส่วนหนึ่งจะมีการกำเริบเฉียบพลัน นะครับ ซึ่งทำให้ผู้ป่วยเกิดอาการหายใจลำบากนะครับ และหากเป็นรุนแรงเนี่ยมันจะมีการตีบของหลอดลมอย่างเฉียบพลันทำให้เกิดระบบการหายใจล้มเหลว และขาดออกซิเจน ซึ่งทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้ และการมาพบแพทย์เป็นประจำเป็นที่น่าเสียดายนะครับว่าโรคหืดเนี่ยรักษาไม่หายขาดแต่ในผู้ป่วยที่รักษากับแพทย์อย่างต่อเนื่องนะครับ โรคหืดเนี่ยสามารถควบคุมให้การดำเนินโรคนั้นสงบได้ จนกระทั่งเราเรียกว่าเป็นโรคหืดไม่ใช่โรคหอบหืดนะครับ ไม่มีอาการหอบ
โรคหืดเป็นโรคเรื้อรังชนิดหนึ่งที่มีสาเหตุมาจากการแพ้ ทำให้เกิดการจับหืด หายใจไม่ออกและอาจลุกลามไปจนถึงแก่ชีวิตได้ ในการรักษาด้วยยาผู้ป่วยควรพกยาที่ใช้เพื่อบรรเทาอาการจับหืดอยู่เสมอ และหยิบยาใช้ทันทีเมื่อเริ่มมีอาการ หากใช้สัก1ชั่วโมงแล้วอาการไม่ดีขึ้น หรือกลับแย่ลง แนะนำให้ไปโรงพยาบาลทันที ในผู้ป่วยที่ได้รับยาที่ใช้เพื่อควบคุมอาการ ควรใช้ยาอย่างสม่ำเสมอ ไม่ควรหยุดยาเอง นอกจากได้รับการปรับขนาดยาโดยแพทย์เท่านั้น
จากการสำรวจในประชากรไทยพบว่าราวๆร้อยละ 5-7 ของประชากรไทยเนี่ยได้รับการวินิจฉัยโรคหืดนะครับ แล้วก็พบว่าผู้ป่วยราวๆ3รายใน 100,000 รายเนี่ยต่อปีเนี่ยเสียชีวิตจากโรคหืดกำเริบเฉียบพลัน ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายว่าแม้ว่าเราจะมียาที่ใช้แต่ว่าการรักษาโรคหืดยังไปไม่ถึงจุดที่เราอยากจะให้เป็นในปัจจุบัน จริงๆแล้วผู้ป่วยโรคหืดทุกรายที่รับการวินิจฉัยเนี่ยควรจะมีการ ติดตามการรักษาอย่างสม่ำเสมอกับแพทย์ร่วมกับการใช้ยาเป็นประจำ โดยเฉพาะที่สำคัญคือยาสูตรกลุ่มสเตียรอยด์เพื่อลดการอักเสบของหลอดลมทำให้โรคหืดนั้นไม่มีการกำเริบเฉียบพลันจนกลายเป็นโรคหอบหืดในภาษาชาวบ้านที่คนไข้เข้าใจกัน
สิ่งที่กระตุ้นอาการของโรคหอบหืดได้แก่การติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบน การเปลี่ยนแปลงของอากาศ ภูมิอากาศและความชื้น การได้รับสารก่อภูมิแพ้ต่างๆ การออกกำลังกาย สิ่งแวดล้อม อารมณ์ และอาหารบางประเภท โดยเฉพาะกลุ่มอาหารที่มีซัลไฟต์โรคหอบหืดนั้นสามารถรักษาอาการต่างๆให้ดีขึ้นได้ สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งนี้การรักษาไม่ได้ขึ้นอยู่กับการใช้ยาเพียงอย่างเดียว จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือและการปฏิบัติตนอย่างถูกต้องของผู้ป่วย